สวัสดีครับ สวัสดีต๋อนเจ๊าๆ นะครับ สำหรับเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมช่องอ้ายโจ๊กอยู่นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้อยๆ ของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วไลก์ กดแชร์ กด Subscribe หื้อกั๋นตวยนะครับ เดี๋ยวโจ๊กต้องขอไปตั้งหลังบ้านก่อนนะครับ นะครับผม วันนี้เราจะมากับเมนู เปิ้นว่าเมนูประยุกต์กั๋นแล้วนะครับ เป๋นอาหารเจ๊านะฮะ ตี้สามารถจะทำกั๋นได้ง่ายๆ นะครับ เพียงถ้าท่านมีตั๋วนี้นะครับผม นี่ก็คือโมจิดอยนะครับ หรือว่าข้าวปุกนะครับเพื่อนๆ นี่หน้าตาก็จะเป๋นอย่างนี้นะครับ เหมือนก้อนขี้หมานะครับ <laughs> บ่ใจ้นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนลักษณะของโมจินะครับผม ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าตางภาคเหนือเนี่ยก็จะมีคล้ายๆ กั๋นนะครับ เปิ้นว่าโมจิเลียนแบบนะครับ แต่ละเปิ้นฮ้องว่าข้าวปุกนะครับ ส่วนผสมก็จะมีข้าวเหนียวนะครับผม ข้าวเหนียวก่ำนะครับผม งาขี้ม่อนนะครับผม ตำผสมรวมกั๋นนะครับ จ๋นได้เป๋นเนื้อเหนียวๆ แบบนี้ แล้วก็เข้าไปเป๋นพิมพ์นะครับ ใส่พิมพ์แล้วก็ตัดเป๋นชิ้นๆ แบบนี้นะครับ อันนี้เอากิ๋นกับน้ำอ้อยเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับเพื่อนๆ แต่วันนี้เราจะมาอัปเกรดน้องกั๋นนะครับ ให้เกิดความอร่อยเพิ่มยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ เราจะทำการจี่แล้วก็ใส่งาเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ งาตี้ใจ๊ในวันนี้ก็จะเป๋นงาขาวนะครับผม และก็งาดำนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราก็ลุยกั๋นเลยนะครับ นะ จุดแก๊สก่อนนะครับ นะครับ เราจะคั่วงาดำกับงาขาวให้หอมก่อนนะครับ เดี๋ยวรอสักกำนะครับเพื่อนๆ นะฮะ ก็เข้ามาแล้วก็ทักทายกั๋นได้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมอ้ายโจ๊กนะครับผม เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออ้ายโจ๊กกั๋นตวยนะครับผม อ้ายโจ๊กก่ำลังทำช่อง YouTube ใหม่นะครับ ก็ต้องเก็บระยะเวลานะ แล้วก็จะได้ทำคอนเทนต์อื่นๆ เพิ่มเติมนะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นนะครับ เดี๋ยวเรารอกระทะเดี๋ยวฮ้อนสักหน่อยนะครับ ระหว่างที่เรารอกระทะฮ้อนนะครับ อ้ายโจ๊กก็จะเอาข้าวปุกนี่มาตัดเป๋นชิ้นๆ นะครับ เปิ้นตัดเป๋นชิ้นอยู่แล้วนะครับ ประมาณเนี้ยนะครับผม ประมาณสี่เหลี่ยมนะครับผม ประมาณ 6 เซนนะครับผม 6 เซนคูณ 7 เซนนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวโจ๊กจะตัดให้เป๋นชิ้นๆ ตี้เอาไว้ปอกำปอกิ๋นนะครับ ตัดประมาณสักสามส่วนนะครับ ก็จะลักษณะของน้องก็จะแบบนุ่มๆ เหนียวๆ คล้ายๆ ขนมเข่ง ใผเกยกิ๋นแล้วพ่องครับ เกยกิ๋นแล้วก็กดถูกใจ๋มาหื้อกั๋นได้นะครับเพื่อนๆ อ้ายโจ๊กจะตัดไปเลยนะครับ ต้องระวังแหมอย่างนึ่งนะครับ มันเหนียวนะครับ บางเจ้าก็เหนียว บางเจ้าก็แข็งนะครับ วันนี้อ้ายโจ๊กได้เจ้าตี้เหนียวมานะครับ ตัดไปเลยนะครับผม ข้าวปุกก็จะมีลักษณะหลากหลายแบบนะครับ มีทั้งแบบสี่เหลี่ยม แบบเป๋นก้อนกลมๆ นะครับผม มีเหมือนกับน้ำอ้อยก็มีนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ ตัดเข้าไปครับ เอาละ ต่อไปก็ทำการคั่วงานะครับผม เฮาก็เอางาเข้าไปคั่วนะครับเพื่อนๆ ฟืบนะครับ งาขาวและงาดำนะครับ ใจ๊ไฟอ่อนๆ นะครับ เฮาจะคั่วงาเพื่อจะเอาไปโรยตั๋วของข้าวปุกของเฮานะครับ ตอนนี้นะครับ เฮาดูนะครับ งาเฮาเนี่ยเป๋นสีขาวนะครับเพื่อน เดี๋ยวคั่วสักกำก็จะออกเป๋นสีน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะเด้งดึ๋งเด้งดึ๋งนะ งาขาวงาดำนี่ดีต่อฟันแล้วก็ดีต่อเส้นผมนะครับ งาดำก็บำรุงเส้นผมให้มีความดกดำนะครับ งาขาวก็จะไปเสริมสร้างแคลเซียมตี้ร่างกายนะครับผมขาดไปนะครับ เด้งดึ๋งเด้งดึ๋งนะฮะ จ้ะ ดีจ้ะ โอ้โห นี่นะ คั่วไปแล้ว อย่างนี้นะฮะ หน้าตาของงาคั่วนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เอาละนะครับ พองาคั่วเสร็จแล้วเราก็พักไว้ในใจนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คั่วงาขาวงาดำนะครับ โอ้โห กลิ่นนี่หอมมากเลยนะครับเพื่อนๆ ครับ คั่วงาหื้อได้ลักษณะสีแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะ เราก็จะทำการปิ้งตั๋วของข้าวปุกแล้วนะครับเพื่อนๆ เอา วันนี้เราจะปิ้งโดยการทาเนยเข้าไปในกระทะเพื่อให้เกิดความหอมด้วยนะครับ ครับ บ่ใส่ได้ก่อครับ บ่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใส่จะดีกว่า มันจะได้หอมครับ เอาละนะครับ นี่นะครับผม นี่ก็คือเนยนะครับของเราที่ใส่เข้าไปในกระทะนะครับ เกลี่ยนะฮะ เนยให้ทั่วเลยนะครับเพื่อนๆ กระทะเฮานี่มันฮ้อนอยู่แล้วนะครับ เพราะเฮาคั่วงาไว้ตะกี้นะครับ โชะ โอ้โห กลิ่นนี่หอมเลย นะฮะ อ่ะ คราวนี้เราก็เอาตั๋วของข้าวปุกเฮาเข้าไปทอดนะครับเพื่อน นี่นะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะหอมๆ แล้วนะครับเพื่อน ข้าวปุกก็จะมีความหนึบๆ นะครับ ส่วนเนยก็จะมีความหอมนะครับ แล้วก็กระทะตี้ทำการนะครับผม คั่วงาตะกี้มันก็หอมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับผม จี่เข้าไปก่อนนะฮะ เอาหื้อมันใก้ๆ ก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตั๋วข้าวปุกเนี่ย เวลาถ้าน้องฮ้อนขึ้นมานะครับ มันจะละลายส่วนหนึ่งนะครับ แล้วมันจะมาติดกั๋นนะครับ ฉะนั้นแล้วเฮาเอาห่างๆ กั๋นหน่อยนะครับ ลักษณะจะอี้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่โอ้โห บอกเลย กลิ่นหอมเย้ายวนยั่วนะฮะ ชวนน้ำลายไหลนะครับ เจ๊านี้ใครตี้ยังบ่ได้กิ๋นข้าวเจ๊าฮองต๊องเตื้อนะครับ รอกิ๋นกาแฟกับอ้ายโจ๊กปี้แอนนะครับ รอกั๋นได้เลยนะครับ เพราะว่าเมนูนี้ง่ายมากนะครับ เปิ้นฮ้องเมนูนี้ว่าเมนูข้าวปุกอัปเกรดนะครับ หรือว่าโมจิดอยอัปเกรดนะครับผม เมื่อก่อนนี้เฮากิ๋นแค่จิ้มตั๋วของนมข้น จิ้มตั๋วของน้ำตาลนะครับ จิ้มตั๋วของน้ำอ้อยนะครับผม แต่ต๋อนนี้เฮาเอามาอัปเกรดใหม่ หื้อน้องน่ากิ๋นและก็ดูดีมากขึ้นกว่าเก่านะครับ เป๋นก๋านตี้บ่ทำหื้อเกิดก๋านเบื่อก๋านกิ๋นข้าว ก๋านกิ๋นอาหารนะครับ เข้ามาแล้ว เข้ามาชมแล้วนะครับ 11 ท่าน อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องอ้ายโจ๊กตวยนะครับ ยินดีตี้ได้รู้จักเพื่อนๆ นะครับ เอา นะครับผม เมื่อเฮาจี่ได้สักพักนึ่งแล้วนะครับ เฮาก็กลับด้านนะเพื่อนๆ กลับด้านนะครับผม แบบนี้ นี่นะครับ กลิ่นนี่หอมเย้ายวนยั่วมากแน่นะฮะ ดูไปดูมาอย่างหนังควายจี่นะครับ อันนี้บ่ใจ้นะครับ นี่คือข้าวปุกดอยนะครับ อันนี้เป๋นข้าวปุกของชาวไทยใหญ่นะครับ ชาวลาหู่ ชาวลีซอก็จะเป๋นแบบนึ่ง นี่นะครับ จี่เข้าไปก่อนนะฮะ จี่เข้าไป เออ จี่เข้าไป โย่ น่า นี่นะครับ ได้เวลาปิ๊ก นาฬิกาเตือนนะฮะ นาฬิกาบอกเวลา อ่ะ ยังเตือน มาติดกั๋น มาติดกั๋น ต้องแยกนะครับผม เดี๋ยวมันจะรวมพลกั๋นนะฮะ แล้วมันจะแบบอร่อยในก๋านกิ๋นนะครับเพื่อน ปิ้นซ้าย ปิ้นซ้าย ปิ้นขวานะครับ เอาตังข้างพ่องนะครับเพื่อนๆ นะ นี่หน้าตาดูดีเลยนะครับ ดูไปนะครับ อย่างตี้โจ๊กบอกนะ ผ่อเหมือนกับหนังควายจี่นะครับ แต่ว่าดูไปดูมาอีกที เหมือนกับเปิ้นฮ้องว่า นี่ก็ จี๊นแดงทอดนะครับ โอ้โห โอ้โห เลยนะครับ กลิ่นก็จะหอม กลิ่นก็จะหอมๆ คล้ายๆ กับตั๋วของข้าวจี่ของคนภาคอีสานนะครับ แล้วก็มีความหอมงาเหมือนข้าวหมกงานะครับ นะฮะ ทอดไปก่อนนะครับ เอาละ เอาละนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็เอาใส่จานนะครับเพื่อนๆ เอาใส่จานเลยนะครับ ฟืบ แล้วก็ฟืบ นี่นะ มันจะเริ่ม มันจะติดน้อยๆ นะครับ เพราะว่าเวลาถ้ามันละลายเนี่ย ความเป๋นข้าวเปิ้นจะเหนียวขึ้น จ้ะ นี่นะจ๊ะ เรียงๆ ไปนะครับ เรียงๆ ไป เรียงๆ ไปเล่นๆ ก่อนนะครับ นะฮะ พอเรียงไปเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ตี้ยังบ่ได้จี่เตื้อ อันนี้จี่แล้วนะครับ อันนี้จะบ่ค่อยหอมเต้าใด ส่วนอันนี้จะหอมนะครับ หอมงา หอมเนยนะครับ ต่อไปนะครับ ทำอะไร ทำอะไร ต่อไปเราก็จะทำการราดด้วยตั๋วของน้ำอ้อยตี้เปิ้นแถมมาหื้อนะครับ โชะ นี่ ตักครับ โชะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะราดน้ำอ้อยกันแบบนี้เลยนะครับ โชะ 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 สีสันนี่ หน้าตานี่คือน่ากินมาก นี่นะครับ หมดเลยนะครับ หมดเลยละกัน แล้วก็โรยงาเข้าไปนะครับเพื่อนๆ โชะ นี่ ใส่ไปเลยจ้านะฮะ แบบนี้ แบบนี้ โอ้ย หมดเลยดีกว่านะครับ เสียดายของทำไมนะครับ นี่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับเมนูโมจิดอยอัปเกรดนะครับผม หรือแปลเป็นภาษาเมืองว่าข้าวปุกนะครับผม ข้าวปุกโรยงานะครับ สวัสดีทักทายอาเจ๊กด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เช้านี้นะครับ อาเจ๊กครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูง่ายๆ นะครับ เมนูตี้เอาไว้รับประทานนะฮะ ในช่วงตอนหน้าหนาวเจ๊าๆ แบบนี้นะครับผม กิ๋นแบบอี้นะฮะ อุ่นๆ แบบอี้นะครับผม รับรองว่าท้องของท่านจะไม่ร้องอีกต่อไปนะครับ อาเจ๊กบอกว่าอรุณสวัสดิ์ครับพี่โจ๊กครับ ขอไข่ดาวขนมปังปิ้งก็แล้วกันนะครับผม ไข่ดาวกับขนมปังปิ้ง วันนี้บ่ได้เตรียมมานะครับ เนื่องจากว่าไปตลาดไม่ทันนะฮะ วันนี้นะครับ ตื่นสายนะครับ ตลาดคือยังบ่เปิดเตื้อ เอ้า หมายความว่าไงนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ตลาดที่บ้านอ้ายโจ๊กนี่จะเปิดสายหน่อยนะครับ ก็เลยบ่ค่อยมีของเตื้อนะครับ มีแต่แม่ค้าเอาผักมาขายนะครับ ซื้อมาแต่ผัก บ่ได้ซื้อไข่กับขนมปังไว้นะครับ แต่นี่ขอเสิร์ฟแบบนี้หื้ออาเจ๊กก่อนก็แล้วกันนะครับผม นี่นะฮะ เมนูที่เรียกว่าเมนูข้าวปุกดอยนะครับ นะครับ เคยรับประทานกันหรือเปล่านะครับผม ถ้าใครมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดยเฉพาะมาที่ถนนคนเดินท่าแพนะครับ หรือว่าถนนคนเดินนะครับผม อำเภอสารภีของอ้ายโจ๊กนี่นะครับ ก็ลองหาซื้อตั๋วผลิตภัณฑ์ข้าวปุกดูนะครับผม จะมีหลากหลายแบบนะครับ มีทั้งแบบที่อ้ายโจ๊กนะฮะ ถืออยู่นี้นะครับผม กับแบบที่คล้ายๆ กับตั๋วของ ทรงของน้ำตาลปี๊บน้ำตาลก้อนนะครับผมนะครับ ก็ลองซื้อมารับประทานกันดูนะครับ หรือว่าลองกิ๋นตี้หน้างานดูนะครับ รสชาติอร่อยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แหมอย่างนึ่งนะครับผม ก็จะเป็นการผลักดันนะฮะ หื้อสินค้าแถวๆ บ้านเฮานี่ได้มีความโชติช่วงชัชวาลนะครับ ได้เลยครับ จะเช้าอะไรก็ได้ครับ ขอให้มีกาแฟด้วยนะครับ ครับผม ขอเสิร์ฟนี่คือก่อนกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวกาแฟนี่เดี๋ยวเฮาไปกิ๋นกั๋นตี้บ้านยายเทืองนะครับ กิ๋นกาแฟบีบน้ำมะนาวไปตวยกั๋นนะครับ สำหรับเช้านี้ต้องขอหื้อทุกๆ ท่านนะครับผม มีแต่ความสุขความโชคดีนะครับผม คิดหวังสิ่งใดแล้ว ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ อันไหนที่คิดจะทำในวันนี้ให้รีบๆ ทำนะครับ เพราะว่าวันนี้มีแค่ 24 ชั่วโมง และตอนนี้เราก็ใช้ไปแล้วเกือบ 5 ชั่วโมงแล้วนะครับผม สำหรับเช้านี้ก็ขออนุญาตลาบ๊ายบายก่อนนะครับ ขอบคุณอาเจกนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับผม ตื่นมาเจอพี่ครับ ผมขอบคุณครับ โอ้ย เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ โย